โอ้ อีปู เต็มเลยครับ อีปูล้วนๆ เอา จากหลังนี่จากตัว ครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนแรงๆพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับนี่ หาใส่เบ็ดกบครับ ลองเบิง หามันมัน ไปครับไปเบิงกันว่าใส่จังใด สภาพไม้เป็นแบบใดโอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว หลังแรก นี่ครับ สภาพไม้ก็ เป็นหนองเป็นน้ำจังซี่ครับ แล้วข้างหน้าก็เป็นหนองครับนี่ หกหกนี่เป็นหนอง จังมาลุ้นน้ำกันครับมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งจากสองหลังสามหลัง โอเคครับ นี่ครับ ใส่แงบน้ำ หามันหมานเนาะทั้งใส่เบ็ดทั้งใส่แงบครับมื้อนี้ ลองเบิ่ง มันหมานน้ำกันครับมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้น นี่ครับหลังที่สอง <coughs> ลอง สลับกันครับถึงเสียบตรงแล้วก็เสียบแบบนี้ครับ ลองเบิ่งครับ อ่ะแบบนี้ก็ขอโตด้วยพี่น้องขอโตใส่ก่อนเดี๋ยวสิมืดสิค่ำนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นละจังมาลุ้นนำกันเฮา โอเคครับเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับบัดนี้ พามายามกบคือเก่าครับใส่เบ็ดใส่แงบไว้ ไปครับไปลุ้นนำกันไปรับชมนำกันครับ ไป นี่ครับเมื่อวานหลังแรกใส่แบบนี้แหละ <coughs> เป็นไง คือบ่ เหงื่อขึ้นลอนเบิด มีร่องรอยบ่ นะครับเบิ่งแงบกันครับตัวนี้ ใส่แงบน้ำ ใส่เบ็ดน้ำโอ้โอ้บักตาลสุก หลายหน่วยเลย มีโตบ่ มีกบบ่ล่ะแถวนี้ โอ้ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง คือสิบ่มีกบหรอกครับไม้นี่ นั่นนะ เหยื่อเฮาก็ยังคือเก่าอยู่ นะครับลุ้นนำกันต่อ ยังบ่มีแต้มอยู่เลยครับเช้านี้ โอ้มีแต่อีปูครับ เอาอีปูก็เอา โอ้ยได้แต่อีปู อีปูนี่แหละครับกินเบิด แต่อีปูตัวนึงอ่ะ อีปูก็เอา ไม่แต่อีปู หลังความหวังของเฮาครับ อยู่นี่เป็นไง คือว่าไปเงียบสองหลัง ฝั่งละหลังครับฝั่งนี้หลังหนึ่งฝั่งพุ่นหลังหนึ่ง เป็นไงคือบ่ โอ้มิดซีรีครับพี่น้อง ไม่มีโตอีหลี เนี่ยยังคือเก่าอยู่โอ้ เบิ่งฟังพูดนับหลังหนึ่ง ไปใส่เบ็ดกบ ยามมาหาไตอึ่งตอนนั้นคือเห็นอยู่ เบ็ดแขวนก็คือเก่า หลังนี้ดิเอาหลังนี้มีปฏิกิริยา มีแต่อีปูดิ โอ้ อีปู เต็มเลยครับ อีปูล้วนๆ เอา จากหลังนี่จากตัว ห้าตัวครับอีปูล้วนๆอ่ะ หมานอีปูอีกแล้วครับไม้นี่ เออ นะ เต็มรอบจริงๆมีแต่อีปูครับ ไปครับเหลืออีกบุกี้หลังเอง ว่าสิมานกบบ่ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ มา เงียบหลังสุดท้ายแล้วครับ ได้ยินเสียงอหย่างวะ อ๋อหลังนี้เรียบร้อย เจ้าถิ่นเอาไปอีกแล้วครับหลังนี้ เฮ้อ เอาไปตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ เป็นแต่ห้อยอย่า เงียบผมไปอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ไปเบิ่งเบ็ดต่อครับ บ่เห็นแล้วล่ะมันเอาไปแล้วล่ะ เอา มีแต้มเสยครับเบ็ด เอา แต้มหน่อยนึงเอามันยังดีเนี่ยโตกบโอ้ นั่นแม่มันไปใส่เบิดครับ อ่าถือว่าหมานอยู่ครับ อ่า เห็นหน้ามันแล้วนะครับผม สองหลังสุดท้ายแล้วเบ็ด มันนี่คือสิมันแต่อีปูนี่แหละครับ กบหน่อยตัวหนึ่ง คือสิบ่มีกบดอกไม้นี่ แต่เงี้ยนี่ร่อนหมดสุหลังเลยเลยครับนี่ จักอีหยังกิน งั้นกบที่ว่า กบน้อยบ่ฮะ นะครับ อีกหลังหนึ่ง แล้วว่าเบ็ดดวงไงบ่นี่ได้บุญนี่ แต่ว่าเหยื่อนี่ร่อนเบิดเลย เกือบสุหลัง หลังนั่งก็ร่อน หลังนั่งกันเหยื่อเบิดครับนี่ อ๋อบ่หมด อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้แต่อีปู อันนี้ อันนี้ผมซ้ำไม้เก่าครับ รอบที่ว่าผมมาใส่ได้ปูหลายๆรอบแรกครับ นี่แหละ มาซ้ำอีกก็มีแต่อีปูคือเก่าครับ อ่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากไว้นะช่องทิวไทโส้ครับเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ